มาพี่น้องมื่อนี้สิก้อยตับสู้กินเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยตับร้อยตับ เห็นบ่ สิร้อยตับสู้พี่น้องกินมื้อนี้ จุมันบ่นั่นครับมันต้องร้อยตับมื้อนี้มากอยากอยากกินร้อยตับครับร้อยเหรียญนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ตามประเทศในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเนาะ มาผมมาพรคือเก่าแล้วครับกับบ่าวแดก วางเว้นไปมือหนึงเด้อพี่น้องเด้อยากคือตาเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักอย่างเนี้ยเบิดมือเท่าคำเนาะ บ่ว่ากันมาคือเก่าแหละพี่น้องมาเฮ็ดสู้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน ห่วย ร้อยเลือดตับหวานบอกพี่น้องตับหวานร้อยเลือดครับมื้อนี้ ร้อยร้อยตับร้อยตับนะพี่น้องเนาะเอาซื้อว่าร้อยตับดีกว่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิ เฮ็ดมาและล่ะครับสิประเทศบัวเป็นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผักหลายมื้อนี้ เอา บอกว่าเป็นคือเพิ่นดอกพี่น้อง พี่เด้อพี่น้องเด้อพี่นะมันนะ ตับสิเทเฮ็ดมาจากบ้านเรียบร้อยครับพี่น้องเด้อ เอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นนะ ปั๊บตับตัวใหญ่ๆครับผ่าขี้ริ้วเด้อครับพี่น้องเด้อ ปึ๊บอืม ดูไปดูไปดู ป๊าบดูพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อือหือแต่เสียบแต่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณจำนวนตุเล่ตุเล่ก่อน อืมพี่น้องมาบัดนี้มามาหากันบัดมากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ร้อยตับ จุบ่ได้การหรอกครับอยากกิน ตับร้อยร้อยตับพี่น้องมามาบัดนี้ กินข้าวกินน้ำน้ำกัน ว่าดูหลายดูหลายเพิ่นสิว่าให้ละโอ้ ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อมาแล้วมาแล้วบัดนี้ มาแล้วครับ คนคือเก่าเฮ็ดคือเก่านั่นแหละครับ มาโอ้ ว่าหลายดอกพี่น้อง ก็เป็นกระใสเพราะกินข้าวแซ่บ ดองยา โอ้ยเข้มข้นเลยพี่น้อง มันขวัญมันขวัญก้นเนี่ย ตัวจัดขนาดตัวน้อง คือเก่าหลักครับสารคามนำมาต้องมา ลุยกันพี่น้องมาเนี่ยอืม <coughs> ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเด้อ ที่มันติดตามผม มาคือเก่าหลักครับพี่น้องเด้อ เว้นว่างไปมือหนึ่งติดธุระภารกิจ อันใหญ่หลวงพี่น้องมาบัดนี้ ติบขอติบเก่าพี่น้อง ลุย หิวเข่าวแล้วน้ำเศร้าพี่น้องเด้อ ก็บรรยากาศนี่หนองสาวัด สิบ่เบิดทีเดียวก็บ่บอกเนาะ ข้างหลังผมนี่คือบ้านผมพุ่นครับเห็นบ่พ่อมีมีพุ่นนะครับดังค่าสีฟ้าๆนะครับเด้อ แตะเกาเฮ็ดกินอยู่หน้าบ้านบัดนี้ยับมาทางพี่ครับอ้อมสีอ้อมสะวัดเลยบัดนี้มาพี่น้องมา สากลางบ้าน คำแรก โอ้ผมซี่เมืองแซ่บๆพี่น้อง อืม ผมดีเป็นอะไร อืม มาละกับนี่ อืม อืม พี่น้องเอ้ย พี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ไปกินดิตอนยังไงเลย อืม เนาะ อืมอืม ผมยินเสียงเพลงบ่พี่น้องผมนี้มากเลยไก่เติบ <coughs> ขอโทษขออภัยหมู่เพิ่นบ่กินดิบเด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้ขออนุญาตกินเนี่ย ขออนุญาตบาดครับนะพี่น้องเนาะ ว่ามันเฮ็ดตอนใหญ่อยู่ตับเนี่ยคือน้อยลงน้อยลงจ้ะ ปล่อยตับพี่น้อง ตับงัวเด้อ อืม หวานจุ่ยๆพี่น้อง เอาเอาเอามุนเบิด อืม จักสิว่าแนวไหนพี่น้อง ผักอะไรยัง เดี๋ยวคืนก็มี ผักทั่ว อืม จะวางไงพี่น้องเอ้ย มันครับสิบอก อืม ว่าบอกคืนมันกันไหนพี่น้อง อืม โอ้สวยคืนนะ ฮะ ไม่ออกกันพี่น้อง ห่วย จะรีเขาตาเลย อืม เอ้าเอ้า อืม อืม พี่น้องการมากินเนี่ยกดไลค์นี่เด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดไลค์กดแชร์เนี่ยให้บ่าวแดกเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวตรวจมันเนี่ย กดซับตะไคร้กดกระดิ่งนี่พี่น้องเด้อ มาต่อ อืม สุดดีๆพี่น้อง อืม หวานจ่วยๆ เนี่ยบักแตงไม่ได้กินพี่น้อง ก็บักพริก อืม อืม ก้อยปลากิริ้วก็แซ่บได้พี่น้องเด้อแซ่บดีมันนุ่มดี มันกรอบดี ตำได้บุ้งก็แซ่บ ปลากิริ้วตำใส่หมูหุ้งก็แซ่บได้พี่น้องเด้อลวกแล้วตำหมูใส่โอ้สุดยอด อืม เนี่ย อืม คักพี่น้อง อืม คำสุดท้ายพี่น้องอิ่มแล้วเขาอืม คัก อิ่มอิ่ม บ่เบิดเดี๋ยวพี่น้อง บ่เบิดก็บ่เป็นหยังกินตอนเที่ยงได้อีก ครับขอห้อง อิ่ม อืม คักพี่น้องพอ อืมสุดยอด บ่เบิดดอกผักย่างหญ้าก็ได้นั่นก็บ่เบิดอิ่มอิ่มเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝืน อิ่มคัก เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติก่อน สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันแพงกันอย่าถิ่มอย่าปาอย่าไล่หลังคือเก่าล่ะครับฮักกันแพงกันเนาะพี่น้องเนาะ หัน อื่นมื้อฮื้อผู้เฮ็ดหยังสู่กินก็ถามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่านี่ขอโทษหลายๆครับติดภารกิจใหญ่หลวงว่านี่ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ